สวัสดีครับ ต้องบอกว่าของมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับของที่ทุกคนรอคอย ถามว่าทำไมทุกคนต้องรอคอย เพราะว่าผมเคยนำเข้ามารอบหนึ่งแล้วเมื่อตอนช่วงที่ประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นนะครับ คนสั่งซื้อใช้เวลาเพียง สอง วันของหมดเกลี้ยงเลย สามร้อย ชิ้น แต่ว่าผมรอระยะเวลานำเข้าอีกรอบหนึ่งนานมาก สาเหตุจากว่าตอนนั้นตอนเอ่อมันมีเรื่องของดอลลาร์นะครับที่ราคาเอ่อที่มันสูงราคาสูงขึ้นทำให้ยังไม่มีการนำเข้ามา จนตอนนี้ครับดอลลาร์กลับมา ต่อบาทนะครับ ปกติก็เลย นำเข้าตัวนี้มาให้คนที่ต้องการสั่งซื้อเพิ่มหรือว่าคราวที่แล้วนะครับไม่ได้ รับสินค้าก็คือสั่งซื้อไม่ทัน เอาเข้ามาตอนนี้ มีอีก สามร้อย ชิ้นนะฮะ ต้องบอกตรงนี้ครับเป็นไฟฉายนะครับผมที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและที่ต่างๆได้ ก่อนหน้านี้นะครับผมเอาพาเจ้าตัวเนี้ยครับไปขึ้นดอยด้วย ซึ่ง ในส่วนของคนดอยนะครับ คนม้งที่เขาเห็นผมใช้ไฟฉายเนี่ยเขาขอยืมไปลองใช้ดูด้วย แต่พอผมบอกราคานะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันก็ อยู่ในระดับกลางๆ ก็ถือว่าสำหรับเขาอะครับก็เป็นราคาสูง คือเขาก็อยากได้แต่ว่าพอบอกราคาไปเขาก็จะแบบ มันแพงไปอะไรประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าคนที่มีศักยภาพและมีกำลังซื้อนะครับ จะรู้เลยว่าตัวเนี้ยมันคุ้มราคา เพราะด้วยไฟของเขาเนี่ยครับเป็นไฟที่มีแสงถึง หนึ่งพัน ลูเมนนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะชาร์จไฟได้ในตัวไม่ต้องใส่แบตเตอรี่เพิ่ม และที่สำคัญนะครับยังใช้ การชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ด้วย ในส่วนของด้านในนะครับ ฟังก์ชันเดี๋ยวเราไปดูข้างข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับเป็นตัวไฟฉายที่ผมแจ้งให้ทราบก่อนหน้านี้ วัสดุของเขานะครับเดี๋ยวผมแกะด้านในให้ดูเลย เปิดกล่องออกมานะฮะ เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มีเจ้าพลาสติกกลมๆแบบนี้หนึ่งอัน แล้วก็ มีไฟฉายนะครับหนึ่งอัน และมีสายชาร์จนะครับ ซึ่งหัวนะครับจะเป็น ตัว Type C นะฮะ แบบนี้ เป็นหัวชาร์จ ก็สามารถชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือ ที่ชาร์จมือถือ ยู เอส บี อะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ ดูวัสดุของเขานะครับ ต้องบอกว่า วัสดุคือดีมาก ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะฮะ แข็งแรงทนทาน ดูวัสดุนะฮะ การใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จด้วยการดึงนะครับ แบบนี้ออกมา นี่ครับ ยู เอส บี Type C และตัวการชาร์จนะครับ สามารถเอ่อที่จะ เนี่ยฮะ ใช้อะแดปเตอร์มือถืออะไรพวกนี้ชาร์จได้เลย ทำให้นะครับผมเอ่อเราไม่ต้องพกสายหลายอย่าง เพราะว่าตอนนี้มือถือส่วนใหญ่ก็เป็น Type C กันหมดแล้ว ตอนนี้เราเปิดไฟสตูสว่างมากนะครับ แสงอาจจะไม่เห็นได้ชัด แต่ว่าผมมีคลิปสั้นๆ เอาไว้สาธิตการใช้งานที่ผมไปขึ้นดอยมานะฮะ ดูไว้เป็นภาพประกอบได้ นี่นะครับเรา อยากจะส่องข้างบนแต่มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราจะกดไฟฉาย อันนี้เป็น step แรก นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอ่า อันนี้เบอร์ เบอร์สามนี่ฮะ สว่างนี่ประมาณนี้ อืม ส่วนการใช้งานนะครับ ที่เราให้ดูกันก่อนเลยก็จะเป็นปุ่มเปิดตรงนี้ นะฮะ เปิดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ สองครั้งแล้วก็สามครั้ง สามารถที่จะซูม แล้วก็ทำภาพกว้างได้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส ก็คือเป็นไฟแวบๆเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ปุ่มนะครับเป็นสีเขียว แล้วก็ถ้าไฟแบตเตอรี่จะหมดก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สว่างมากนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานเป็นโคมได้ด้วย ก็คือพลาสติกตัวนี้ครับ เป็นตัวกระจายแสง แล้วก็ตั้งวาง ในเต็นท์หรือว่าแขวนก็ได้ ลักษณะเป็นเหมือน โคมไฟ ตัวนี้ขายดีมากนะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะรีบสั่งซื้อสั่งจองเพราะว่า ของ มีจำนวนจำกัด และถ้าหมดแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตรุษจีน ก็จะเว้นไปเป็นเดือนๆเลยกว่าสินค้าจะ มีล็อตใหม่เข้ามา ไงก็ ลองดูนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าขายดีมากยังไงก็หมดครับแป๊บเดียวยังไงก็หมด ขอบคุณนะครับ